เรียกเก็บภาษีจากคนไทยทุกคนในปี
ค่ะ
2570 กันดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังการเปิดเผยนะครับถึงความคืบหน้าในการปฏิรูปภาษี โดยเตรียมที่จะมีการนำนโยบาย NegativeIncomeTax มาใช้จริงภายในปี 2570 ครับ เพื่อสร้างระบบการเก็บภาษีและมอบสวัสดิการอย่างเป็นธรรม ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มครับมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี แต่หากรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นั้นจะได้รับสวัสดิการแทน โดยทุกคนต้องยื่นแบบภาษีเพื่อยืนยันรายได้ที่แท้จริง รวมถึงผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ เพื่อให้การช่วยเหลือนั้นเป็นไปได้อย่างตรงจุด เชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ Data Lake รวบรวมข้อมูลประชาชนราว 60 ล้านคนเอาไว้แล้ว ข้อมูลจากกว่า 10 หน่วยงานครับ กรมสรรพากร กรมศุลกากร ระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดได้เชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุข และเตรียมขอครม.อนุมัติเพิ่มเติมนะครับในการเชื่อมข้อมูลกับสถาบันการเงินของรัฐ